อสาวหนองคายยายไก่สวัสดีค่ะ สาวหนองคายพาเลาะ คุณยายยุพินก็ สวัสดีนะคะ น้องน้อยพรไพศาลสวัสดีคุณยายยิงออนค่ะคุณจิต คุณยายยุพินสวัสดีค่ะ คุณออนบิวตี้น้องพรไพศาลสวัสดี สวัสดีค่ะน้องพรไพศาล น้องพรไพศาลสวัสดีคุณออน ออนบิวตี้ คุณยายจ๋าคุณยายจ๋าเนียนสวัสดีคุณคุณพรไพศาลชาแนล คุณยายจ๋าเนียนสวัสดีคุณพรไพศาลชาแนล คุณยายออนสวัสดีน้องออนคนสวย อ่าพี่อิงออนของเราก็สวัสดีสาวหนองคาย เอฟ ซี น้องพรไพศาลสวัสดีคุณยายจ๋าครับ อ่าคุณยายยุพินก็สวัสดีสาวหนองคายยายจ๋าหัวใจกดกอดมานะคะยายจ๋าหัวใจกดกอด อ่าคุณยายอิงออนสวัสดีค่ะยายจ๋า น้องจิตก็หัวใจกดกอด อ่า เอฟ ซี น้องน้อยพรไพศาลก็คุณยายยุพินสวัสดี น้องน้อยพรไพศาลก็คุณจิตครับ คุณยายยุพินก็ทักทายทุกทุกบ้านนะคะทักรวมเลยพี่เสมอสวัสดีค่ะพี่เสมอเลิฟพี่เกตค่ะ ยายอิงออนหัวใจกดกอด ยายจ๋าเนียนก็สวัสดียายอิงออนค่ะ ยายอิงออนก็สวัสดีพี่เสมอคนสวยคุณหนุ่มสวัสดีค่ะคุณหนุ่มสวัสดีจ้า สวัสดีครับมาชมด้วยครับคุณหนุ่มบอกมาชมด้วยครับ เกษตรพารวยบอกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดชั่วชั่วจัดหน้าจัดหนักเลยเต็มสาธุขอให้มาเต็มเต็มนะคะงวดนี้ขอให้ออกขอให้ออกจะได้เฮปีใหม่ ตรงใจ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดชั่วชั่วจัดหนักจัดเต็ม โตเดียวนั่นล่ะ ซื้อได้ซื้อซื้อหลายได้หลาย <laughs> ซื้อหน่อยได้หน่อยพี่เสมอคุณยายยุพินสวัสดี คุณยายยุพินสวัสดี มันไม่ออกนานแล้วเด้เนี่ยรถกระบะยายไก่คันนี้นะงวดที่แล้วออกเก้าห้าไปแล้วเหลือเจ็ดหนึ่ง ทะเบียนเก้าห้าเจ็ดหนึ่ง เก้าห้าออกไปแล้วนะเหลือเจ็ดหนึ่งนะยังไม่ได้ออกน่าจะเป็นงวดนี้นะ มันตรงกันอยู่ มันตรงกันกับที่เขาให้มาอยู่นะ ขนมไทยเขาก็ให้มาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะเขาให้ตัวเดียวเหมือนกันนะขนมไทย เขาไม่ให้หวยหลายตัวนะขนมไทย เขา คนชอบทำบุญเนาะสายบุญเนาะ สายบุญ ให้ตัวเดียวเลยจัดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด อย่าลืมเด้อล่ะอย่าลืมเด้อ ซื้อหลายได้หลายซื้อหน่อยได้หน่อย อันการแจ้งเตือน ขึ้นยังครับทุกท่าน คุณวิชาบูลสวัสดีจ้า คุณวิชาบูล ขออนุญาตจอดนะคะจ้า ขอบคุณนะคุณยายยุพินนะคะ ผมลงเพลงแล้วครับ อ๋อ คุณวิชาบูลพี่เสมอบอกบ่าวแนว คุณแนวก็ยายอิงออนครับ พี่เสมอชาแนลก็สวัสดีเพื่อนอิงออน เพื่อนอิงออนก็สวัสดีน้องน้องแนวน้องหนุ่มยังมาปีนปีนทำไมแล้วน้องแมวกับพ่อน้องแมวเนาะ คุยอย่างแน่กับบ่ได้มาสอดรู้สอดเห็นเถอะ เว้ยน่าจะร้องทำไมเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณจิต สวัสดีน้องหนุ่ม คุณยายอิงออนก็สวัสดีคุณวิชาบูล คุณหนุ่มก็ยายจ๋าสวัสดีครับ คุณยายอิงออนสวัสดีน้องจิต พี่เสมอชาแนลสวัสดีบ่าวแนว สวัสดีค่ะ อ่าน้องจิต น้องหนุ่มสวัสดี คุณจิตชาแนลก็น้องวิชาบูลค่ะ คุณจิตชาแนลสวัสดีน้องวิชาบูลเนาะคุณออนบิวตี้สวัสดีพี่เสมอ คุณหนุ่มค่ะ คุณยายจ๋าก็คุณเสมอสวัสดีค่ะ พี่เสมอดีจ้า คุณจิต คุณออมบิวตี้ก็ยายอิงออนค่ะ พี่เสมอก็ คุณออนบิวตี้หนองคาย พี่เสมอสวัสดีคุณออนบิวตี้หนองคาย คุณหนุ่มก็คุณออนบิวตี้พาเที่ยว สวัสดีครับ พี่เสมอก็สวัสดีน้องจิตค่ะ พี่เสมอชาแนลเนาะสวัสดีน้องจิต คุณวิชาบูล พี่จิตการแจ้งเตือนขึ้นยังครับ คุณหนุ่มบอกว่าสู้ๆคุณหนุ่มบอกว่าสู้ๆนะคะ คุณหนุ่มบอกว่าสู้ๆ